กำลังใจนับถอยหลังคุณแม่กัน หนึ่ง สอง สามคุณแม่หยิบเลยค่ะดึงนะคะ แล้วก็ยืนโอ้โหหนักจริงนะคะ คุณแม่ หนักไหมคะคุณแม่ หนักมากอุ๊บอุ๊บอุ๊บเอาหนึ่งสองสามอ่ะขอเสียงปรบมือคุณแม่หน่อย แล้วขออนุญาตคุณเน็กนะคะ มาช่วยรับสินสอดต่อจากคุณแม่ด้วยนะคะ คุณเน็กคะสินสอดคุณแม่หนักมากคุณเน็กมาช่วยหน่อยคุณเน็กคุณเน็กคะหนักไหมคะคุณเน็ก หนักมากโอ้โห เสียงปรบมือให้กับลูกชายของเจ้าสาวด้วยค่ะทีมงานช่วยรับพานออกนะคะบ่าวสาวนั่งให้เรียบร้อยค่ะตอนนะคะจากนี้นะคะรักท่านดูแลท่านเสมือนเป็นคุณแม่ของเราเลยค่ะ ส่วนคุณนัทคะผู้หญิงคนนี้ค่ะ คุณนัทได้รอยยิ้มสวยๆจากผู้หญิงคนนี้ ได้สิ่งที่ดีงามจากคุณแม่คนนี้มาเสมอให้อวยพรนะคะ กอดคุณแม่ด้วย เข้าไปกอดคุณแม่เลยทั้งคู่เลยนะคะ นี่ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คุณแม่บอกอยากกอดลูกชายมาก มีลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะขยับมาหาคุณพ่อค่ะ เสมอค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อนะคะจะฝากหัวใจของเขานะคะ ให้กับเจ้าบ่าวนะคะ คุณแบงค์ได้ดูแล คุณแบงค์มองตา เจ้าสาวกอดคุณพ่อหน่อย โอ้โห น่ารัก เจ้าบ่าวล่ะ ฝากเนื้อฝากตัวครับพ่อครับ รักผมเยอะๆนะคะ น่ารักมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถัดมา